ของการเรียนการสอนของพระว่า อะไรที่ไม่ใช่พุทธ มันก็เข้ามาสอดแทรกคนที่ไม่รู้ก็จะเชื่ออย่างเช่นว่าปลุกเสกสวดสะเดาะเคราะห์เนี่ยซึ่งเป็น ส่วนย่อยของพุทธศาสนาเนี่ย พวกมันก็พยายามทำลายว่าไม่ใช่ นะแต่จริงๆแล้วมีประโยชน์ในส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือให้คนพ้นจากทุกข์ ชาวบ้านก็อาศัยวัดพระเป็นที่พึ่งพึ่งพาอาศัยแต่ก็ ถูกไอ้พวกนี้จูงให้เสียหายก็มีสื่อ สื่อที่สู่ในส่วนกลางของกรุงเทพหรือตรงไหนๆก็ตามที่ออกมาได้ทั่วโลก การโจมตีเนี่ยนะเนี่ยทำให้แล้วทุกวันนี้มันเกิดเข้ามาถึงในกระทบถึงองค์กรของพุทธศาสนาคือพระเราต้องการทำให้พระเนี่ยเราลดน้อยลง พระอยู่ไม่ได้ เมื่อพระอยู่ไม่ได้วัดก็จะร้างเมื่อร้าง เขาก็จะมายึด เอาไปทำลายไปทำให้เป็น องค์กรของเขาเอง ก็ได้เหมือนอย่างพุทธศาสนา เขาพยายามจะแก้กฎหมายว่าให้เป็นทรัพย์สินของกษัตริย์ นะก็พยายามจะทำอย่างนั้นมีการไปยื่นแล้วสำนักพุทธศาสนาก็ไปคัดค้านสำเร็จเพราะนั้นก็ไปทำไม่ได้ในทุกวันนี้เนี่ย
ครับกราบกราบสอบถามนิดนึงครับพอดีท่านผู้ชมถามมาว่า เอ่อที่บอกว่าตอนนี้ฮะ คือผลกระทบจากการที่สื่อออกข่าวว่าพระไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้ต่อติดต่อเนื่องมาเป็นเดือนๆอย่างนี้ครับตอนนี้สถานการณ์พระสงฆ์ทั้งประเทศหรือแม้กระทั่งสามเณรหรือแม้กระทั่งองค์กรพุทธเนี่ยฮะมีผลกระทบไปถึงไหนยังไงบ้างครับ
เจริญพรก็ตอนนี้ถ้าเทียบกับประมาณสักปีที่แล้วสองปีผลที่เห็นชัดเจนที่สุดคือการ คนที่คนทำบุญนะคนที่ทำบุญตอนนี้มาคนทำบุญมาวัดน้อยลง นะแล้วก็การทำบุญใส่บาตร ซึ่ง แต่ก่อนนี้ค่อนข้างจะง่าย แต่ทุกวันนี้ยากขึ้น นะคนที่เคยใส่บาตรก่อนนี้ใส่ทุกวันตอนนี้เอาหลายๆวันครั้งหนึ่ง วันนั้นมีพระเพื่อนไปเดินอยู่ที่ที่ในกรุงเทพนี่แหละ คนที่เป็นแม่จะมาใส่บาตรไอ้ลูกสาวกระตุกว่าแม่ใส่บาตรทำไมพระสมัยนี้เป็นอย่างเงี้ยมันไม่ดีหรอกใส่บาตรก็ต้องไปใส่หรอกพอแล้ว เลิกได้แล้ว แม่มันก็อย่าใส่สุดท้ายก็ใส่นั่นแหละไอ้ลูกสาวก็ไปยืนหลังบ้านอันนี้คือผลกระทบที่มันเกิดขึ้นแล้วถ้าพุทธศาสนาไม่ดีหรือคนที่พยายามโจมตีพุทธศาสนาเนี่ยขอให้รับรู้ด้วยนะว่า นะ ถ้าประเทศไทยไม่มีพุทธศาสนาชีวิตท่านต้องเปลี่ยน แล้วถ้าอิสลามเข้ามาครอบครองศาสนามันจะเป็นแบบมาเลเซียคือว่าทรัพย์สินทั้งหลายที่มีอยู่ห้ามโอนให้กับคนที่เป็นลูกหลานของพุทธศาสนากันเองต้องโอนให้กับคนที่เป็นอิสลามเท่านั้น เจ็บไหมล่ะ อันนี้คือมันมีอยู่แล้วที่มาเลเซียคนพุทธในมาเลเซียที่มีคนพูดว่าน่าสงสารที่สุดนะเพราะว่าถูกบีบในหลายๆเรื่องถูกบีบทั้งสิทธิ ทางการเมืองสิทธิอะไรหลายอย่างนะ
เดี๋ยวขอถามแป๊บหนึ่งก็ถามว่ารัฐบาลทำอะไรอยู่ ทำให้ปล่อยให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นมายาวนานได้ยังไงตอนนี้มันจะเอา
ถามจะจะถามถามนะฮะขอทีฮะ
ขอ
ถามไปเลยนะฮะ
ค่ะถามว่ารัฐบาลขณะนี้กำลังทำอะไรอยู่เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเสียหายหนักมากแล้วถึงขั้นมันจะออกกฎหมายชาลีอะมาใช้กับคนไทยรัฐบาลยังมีอยู่ไหม อยากจะถามรัฐบาลว่า ท่านจะเมินเฉยหรือว่าจะแก้ไขปัญหาอย่างไรตอบคนพุทธทั้งประเทศให้ได้รับรู้ด้วยนะคะท่านต้องตอบนะเพราะว่ารู้สึกท่านไม่เกี่ยวเลยแล้วท่านหายหัวไปไหนก็ไม่รู้รัฐบาล
ลอยตัวเลยนะลอยตัวเลย
เออเหมือน
รัฐบาลรัฐบาลฟังแล้ว เจ้าหน้าที่ของรัฐบาลรัฐสภา ฟังแล้วควรจะนำไปไตร่ตรองด้วยว่าท่านทำอะไรอยู่ทุกวันนี้ที่โยมก็ถามและหลายไม่ใช่ว่าโยมธดาถามเดียวแต่มันถามกันมานานแล้วเยอะแล้วแต่รัฐบาลไม่เคยตอบแล้วก็พุทธศาสนาถูกทำลาย